บะไล่ยิงใส่รถเก๋งคันหนึ่งซึ่งรถเก๋งคันนี้คนขับนะเป็นผู้ชายคนที่นั่งมาข้างๆเป็นผู้หญิงนะคะเขาหนีไปไกลถึงตั้ง6 กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยผู้หญิงโดนยิงที่ต้นคออาการค่อนข้างสาหัสเลยนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูภาพนาทีที่เกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะกล้องวงจรปิดเห็นเลยนาทีระทึกมากคนร้ายขับกระบะไล่ยิงรถเก๋งเสียงปืนนี่คือดังสนั่นเลยนะคะกระบะก็เร่งเครื่องตามหลังอย่างกระชั้นชิดเก๋งก็ขี่หนีสุดฤทธิ์เลย หนีกันไป6 กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยรถเก๋งซิ่งหนีแหกโค้งแล้วก็ไปเสียหลักตกข้างทางตรงระหว่างบ้านดงสำราญชัยบ้านแสงทองที่หนองแสงอุดรธานีค่ะก็เลยส่งผลให้คนขับก็คือนายสุภโชคบาดเจ็บส่วนคนที่นั่งข้างๆก็คือนางสาวพลอยชมพูแฟนสาวเนี่ยนะคะถูกยิงเข้าไปตรงต้นคอซ้าย1นัดกระสุนน่ะฝังในบาดเจ็บเลยนะคะชาวบ้านแถวนั้นเล่าให้ฟังอย่างนี้หลังเกิดเหตุคนเจ็บก็กัดฟันนะหอบร่างที่บาดเจ็บคือต้องวิ่งหลบหนีไปในป่าอ้อยจากนั้นคนร้ายกลับมายิงซ้ำอีกค่ะคือไม่ยอมลดลาวาศอกเลยกลับมายิงซ้ำที่รถเก๋งจนหนำใจแล้วก็ขับรถหนีไปค่ะเนี่ยค่ะโดนยิงที่ต้นคอแบบนี้นะคะทางด้านของผู้สื่อข่าวช่อง8คุณศิริรัตน์รัตนสิมานนท์ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าของคดีนี้ไปสอบถามชาวบ้านในหมู่บ้านสามเหลี่ยมที่ทับกุงตรงนี้อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 5-6 กิโลเมตรเนี่ยนะคะก็คาดว่าน่าจะเป็นจุดแรกละค่ะที่คนร้ายขับรถไล่ตามเก๋งและชักปืนยิงชาวบ้านเขาบอกเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นประมาณสัก5 ทุ่มกว่าๆตอนแรกคือได้ยินเสียงเร่งเครื่องดังก่อนนะก็เลยเอ๊ะทำไมดังจังและสักพักปืนตามมาเลยจ้าปืนเนี่ยดังขึ้น3 นัดจากนั้นรถก็ขับเลี้ยวซ้ายตรงสามแยกมุ่งหน้าไปทางอำเภอกุมภาวาปีจนถึงจุดที่เกิดเหตุแล้วก็เสียหลักตกข้างทางแบบนี้นะคะเดี๋ยวลองฟังชาวบ้านแถวนั้นที่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ
อ๋อดูข่าวดูหนังไปก็เลยขึ้นไปนอนแต่นอนยังไม่ทันหลับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ได้ยินเสียง ท่อเสียรถเหมือนรถแต่งท่อเหมือนเขาซิ่งนั่นแหละ
ค่ะ มันดังยังไงอะคะ
มันดังแบบดังมันรถท่อใหญ่นะ
ค่ะ
ปู เหมือนเอ๊ะไม่รู้ว่าใคร แข่งรถกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอมาถึงนี่มันตั้มตั้มตั้มเลย
ค่ะกี่นัดคะ
3 นัด
ตั้มตั้มตั้ม
เอาละครับท่านผู้ชมครับเบื้องต้นเห็นบอกว่านี่ครับบน Facebook นะครับมีข้อมูลนะครับเขาทิ้งโพสต์ไว้เป็นปริศนาโดยนายสุประโชคครับโพสต์เมื่อ3
Facebook เนาะ
เดือนที่แล้วว่าตีคาห้องเสียเงินกี่บาทครับ ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเขามีปัญหากับใครนะครับแล้วก็ใครเป็นผู้ก่อเหตุอันนี้ยังไม่ทราบจริงๆส่วนนางสาวพลอยชมพูนะครับแชร์โพสต์เมื่อ2 เดือนที่แล้วบอกว่านี่ครับมือที่3หรือจะสู้มือกูอยากโดนบ้องหูก็เข้ามา ล่าสุดต้นเดือน ที่แล้วครับกันยายนก็มีการแชร์โพสต์ว่าเชื่อมาตลอดว่าถ้าเราดีกับใครจะได้รับความดีนั้นกลับมาแต่โลกแห่งความจริง สอนให้รู้ว่าต้องดีให้ถูกคนนะครับซึ่งก็ไม่ทราบว่าโพสต์ตัดพ้อเรื่องมือที่3หรือไม่นะครับแต่วันนี้ครับแม่ของนายสุภโชคเชื่อว่าสาเหตุอาจมาจากดื่มเหล้าแล้วก็เขม่นกันแล้วก็มีการขับรถปาดหน้ากันนะครับซึ่งเป็นเหตุเฉพาะหน้ามากกว่าสาเหตุอื่นๆขณะที่ตำรวจสภ.หนองแสงนะครับก็ตั้งปมในการก่อเหตุไว้3ประเด็นก็คือ1ชู้สาว2เหตุซึ่งหน้าก็คือขับรถปาดหน้านะฮะและ3ธุรกิจมืดนะครับตอนนี้ยังต้องรอคนเจ็บหายดีก่อนนะครับเพื่อสอบปากคำครับ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8